สวัสดีครับเพื่อนๆชาว VV Superbike นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับผมเป็น Kawasaki Ninja 400 SE นะครับคันนี้ปี 2018 นะครับสีแดงนะครับสวยๆเลยนะครับผมเรามาดูสภาพตัวรถรอบคันนะครับขอบอกนะครับว่าคันนี้เนี่ยสวยจริงๆนะครับผม ดูลายสติกเกอร์ก่อนนะครับผมโอ้โห ยางยังใหม่ๆนะครับ ข้างหน้านี่โฉบเฉี่ยวเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผม เรามาดูนะครับอุปกรณ์ตกแต่งมีอะไรบ้างนะครับผม มีครอบถัง Kevlar นะครับผม แล้วก็มีท่อแต่ง Kevlar นะครับไล่น็อตนะครับ นี่นะครับ นะครับเป็นไงครับเบาะยังใหม่ๆเลยนะครับผมสภาพโดยรวมแล้วบอกเลยนะครับว่าคันนี้ 100% เลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับมาให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ดูข้างเลยนะครับ แข้งนี่แบบใหม่ๆเลยนะครับโซ่สเตอร์นี่ยังใหม่เลยนะครับเพื่อนๆครับ เรามาดูนะครับว่า Kawasaki Ninja 400 SE นะครับปี 2018 นะครับวิ่งไปแล้วกี่กิโลนะครับ คันนี้นะครับมาอยู่ที่ 34,140 กิโลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อนนะครับ บึ้มๆเลยนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับเสียงเร้าใจไหมครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจ Kawasaki Ninja 400 SE คันนี้นะครับผมปี 2018 นะครับทักมาได้เลยนะครับที่ VV Superbike นะครับ เบอร์นี้นะครับสวัสดีครับ